สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย มีใครจำ ยี่ห้อนี้ได้มั่งคะ สมัยเด็กๆคือไม่ได้ทานนานแล้ว พอดี Mali มาเจอ อยู่ในห้างนะคะ พอดีอ่านมาเจอตรงนี้อะค่ะ เห็นไหมคะว่าเขารับซื้อถั่วลิสงจากเกษตรกร จากจังหวัด สกลนคร เป็นของพี่น้องบ้านเราเองนะคะ เห็นแล้วอยากให้เพื่อนๆสนับสนุนนะคะ ถ้าเราซื้อทานนะคะ ก็เท่ากับเราได้ช่วยเกษตรกรไทยนะคะ คือตัวนี้ Mali กินมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่เพิ่งรู้ เพิ่งเคยอ่านนะคะว่า วัตถุดิบมันมาจากเกษตรกรที่จังหวัดสกลนครเรานะคะ แล้วโก๋แก่มันเป็นชื่อที่แบบ เราไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เรารู้จักมานานกินตั้งแต่เด็กๆ แต่ก่อนตัวรสมะพร้าวมันจะเป็นซองสีขาวค่ะ ตอนเด็กๆห่อละ2 บาท 5 บาทค่ะ ตอนนี้อันนี้ถ้าซองตัวนี้จะ39นะคะ ถ้าเป็นกระปุก 69ค่ะ เดี๋ยวลองดูซิว่ารสชาติยังเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้โหเปิดยากเหมือนกันนี่นะ โอ้โห ได้เยอะค่ะ 39 บาทนี่ได้เยอะค่ะ แล้วก็น้ำหนักเยอะมากเลย อร่อยเหมือนเดิมค่ะ มาชวนเพื่อนๆทานโก๋แก่นะคะ มันทุกเม็ดเหมือนเดิมจ้า